หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา ตอนนี้ก็มีเสื้อ Limited Edition Screen Liverpool จำนวนจำกัด เนื้อผ้าคัตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างดี เปิดรับพรีออเดอร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนนราคาตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับบทบาทของทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมลิเวอร์พูลของเราจากมุมมองของคนภายในสโมสรกันบ้าง มันชัดเจนอยู่แล้วถึงภาวะความเป็นผู้นำของเฮนเดอร์สันซึ่งเขาได้แสดงออกให้เห็นมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับสืบทอดปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลต่อจากอดีตนักเตะระดับตำนานของเราอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ด ทว่าล่าสุดเดียโก้โชตาที่เพิ่งย้ายจากทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้ออกมาพูดเปิดใจถึงความคิดเห็นที่เขามีต่อเพื่อนร่วมทีมรายนี้ เมื่อโชตาได้ยอมรับเลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เขาเองก็ยังไม่เคยเจอมาก่อนกับการที่มีคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงอยู่ในสนามเช่นนี้และเหมือนกับว่าพวกเขามีผู้จัดการทีมคนที่สองลงเล่นอยู่ด้วยก็ไม่ปาน ด้วยความสัตย์จริงเลยนะนี่ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยที่มีโอกาสได้ลงเล่นกับนักเตะที่มีบุคลิกเหมือนอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันโชตากล่าว เขาเป็นคนที่มีความพยายามที่จะพูดคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาและในหลายๆครั้งคำพูดเหล่านั้นของเขาก็ไม่ใช่คำพูดที่หอมหวานหรือจะฟังแล้วลื่นหูเสียด้วยนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะได้เห็นจากตัวของเขา เฮนเดอร์สันจะเป็นคนที่คอยผลักดันคุณอยู่ตลอดเวลาในยามที่เราอยู่ในเกมการแข่งขันมันอาจจะบอกได้เลยว่าเขาเหมือนกับเป็นผู้จัดการทีมอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสนามของเรา นั่นทำให้ผมต้องมีความตื่นตัวแทบจะตลอดเวลาเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเราไม่สามารถที่จะพักได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเพราะมันจะมีเขาคอยอยู่ที่นั่นเสมอและย้ำเตือนให้คุณต้องคอยทำตามหน้าที่ของตัวเอง ไหนๆก็พูดถึงนักเตะภายในทีมของเราไปแล้วคนหนึ่ง ข่าวที่สองของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะเกี่ยวกับทางโจโกเมสปากหลังเลือดผู้ดีของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ก็คือทางโคเซ่เอ็นริเก้อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนของเรานั่นเอง เมื่อเขาได้ไปทำการถามตอบกับแฟนบอลในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ทั้งนี้เอ็นริเก้ได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่า ในความคิดเห็นของพวกคุณแล้วใครคือนักเตะที่ underrate หรือถูกประเมินฝีเท้าต่ำกว่าความเป็นจริงมากที่สุดในทีมลิเวอร์พูลและเหตุใดพวกคุณถึงคิดเช่นนั้น นั่นทำให้มีแฟนบอลท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบคำถามดังกล่าวว่า สำหรับตัวของผมแล้วคนที่ underrate มากที่สุดก็คือทางโจโกเมสนะเขาอาจจะเป็นปะกหลังตัวเลือกอันดับที่สี่ของทีมในสายตาของคนส่วนใหญ่แต่นั่นไม่ใช่สำหรับตัวของผมเลย หลังจากได้เห็นคำตอบของแฟนบอลท่านนั้นเอ็นริเก้ก็ได้หยิบยกคำตอบดังกล่าวขึ้นมาโพสต์ซ้ำลงใน ไอ จี Story ของเขาพร้อมกับแสดงความคิดเห็นตอบกลับไปในเชิงชื่นชมทางโกเมสด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับโจโกเมสนั้นเขาเป็นปะกหลังตัวกลางระดับท็อปมากๆเลยนะเอ็นริเก้ตอบ แต่เราก็ต้องจำเอาไว้ว่าเขาเองเพิ่งผ่านอาการบาดเจ็บหนักมาเหมือนกันซึ่งมันย่อมที่จะส่งผลกระทบต่อตัวเขา นอกจากนี้ทางอิบราฮิมาโคนาเต้และโจเอลมาติปเองก็ทำหน้าที่ของพวกเขาได้อย่างสุดยอดมากดังนั้นสำหรับตัวของผมแล้วผมมีความสุขอย่างยิ่งที่เรามีปะกหลังตัวกลางถึงสี่คนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเช่นนี้ แรกเริ่มเดิมทีแล้วมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าโกเมสจะย้ายออกจากสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จากสถานการณ์ล่าสุดลิเวอร์พูลของเรากำลังพยายามเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาเพื่อหวังจะให้เป็นตัวตายตัวแทนของโจเอลมาติปในระยะยาวต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเกี่ยวกับทางฮาร์วี่ย์ เอลเลียตแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่กันบ้าง ในซีซั่นที่ผ่านมาถือเป็นการแจ้งเกิดของเขาอย่างเต็มตัวกับลิเวอร์พูลหลังได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องจากทีมของเยอร์เกนคล็อปในช่วงต้นซีซั่นก่อนที่เขาจะมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักที่บริเวณข้อเท้า จากนั้นเมื่อพักรักษาตัวไปนานหลายเดือนและกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเจ้าตัวก็ไม่สามารถที่จะทวงคืนตำแหน่งตัวจริงของเขากลับมาได้แต่สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ เมื่อทางเจมส์เพียสหนึ่งในนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลก็ออกมายืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเอลเลียตจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในทีมของนายใหญ่ชาวเยอรมันในการแข่งขันซีซั่นใหม่ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าเอลเลียตกำลังจะได้รับการเปลี่ยนหมายเลขเสื้อเสียใหม่จากเดิมที่เขาสวมเสื้อหมายเลขหกสิบเจ็ดลงสนามให้กับลิเวอร์พูลของเรา เมื่อเจ้าตัวได้เลือกเสื้อหมายเลขสิบเก้าซึ่งเป็นเบอร์เก่าของทางเรอัลเนลเมสซี่อดีตสตาร์ดังของทางบาร์เซโลนาสมัยที่เขาเพิ่งจะโด่งดังขึ้นมาใหม่ๆกับยอดทีมจากแคว้นคาตาลัน ตอนที่เขาทะลุขึ้นมาจากทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาเลยนั้นเมสซี่เริ่มต้นด้วยการสวมเสื้อหมายเลขสามสิบก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลขสิบเก้าดังกล่าวเป็นเบอร์เสื้อตัวที่สองของเขาตามมา ทั้งนี้เอลเลียตเองก็เคยถูกนำไปเปรียบเทียบว่าเป็นนิวเลโอเนลเมสซี่สมัยที่เขายังคงเป็นนักเตะดาวรุ่งและค้าแข้งอยู่กับทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมทำให้นี่อาจจะเป็นอีกก้าวสำหรับการเจริญรอยตามสุดยอดแข้งระดับโลกรายนี้ เมื่อพูดถึงนักเตะดาวรุ่งภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเกี่ยวกับเด็กปั้นจากภายในอะคาเดมี่ของเรากันเองบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลที่เราปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางฟูลแลมในช่วงของครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมาและเจ้าตัวก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุลงมาเลยว่าในตอนนี้ทีมของเรากำลังเปิดการเจรจากับทางเจ้าป่า Nottingham Forest ถึงการขายวิลเลียมออกไปแบบถาวร แรกเริ่มเดิมทีนั้นสโมสรของเราได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข สิบห้า ล้านปอนด์แต่จากความสนใจที่มีเข้ามาจากหลากหลายสโมสรก็ทำให้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ขยับตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเป็นหลัก ยี่สิบ ล้านปอนด์แล้ว เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากทางล็อบโจนส์นักข่าวชื่อดังที่ได้ระบุลงมาเลยว่าวิลเลียมส์มีรายชื่ออยู่ในลิสต์ที่ทางฟอเรสต์ต้องการตัวไปเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่จริง Nottingham Forest กำลังมองหาแบ็คขวาตัวใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะอยู่นะ โจนส์กล่าว ดีเจ็คสเปนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งระหว่างที่เขาถูกยืมตัวมาเล่นกับพวกเขาในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามมันดูเหมือนว่าเขาไม่น่าที่จะได้กลับมาอยู่กับทาง Forest อีกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาได้เลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแล้ว ด้วยเหตุนี้ทำให้เนโก้วิลเลียมกลายมาเป็นเป้าหมายของทางสตีฟคอปเปอร์กุนซือใหญ่ของทางฟอเรสต์ส่วนลิเวอร์พูลเองก็มองหาค่าตัวเพิ่มมากขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านปอนด์แล้วสำหรับดาวเตะทีมชาติเวลส์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติมของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เมื่อล่าสุดลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวมาร์กอส เลโอนาร์โดศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของทางซานโตสซึ่งได้รับฉายาจากสื่อในประเทศบ้านเกิดของเขาว่าเป็นนิวโรมาริโอกันเลยทีเดียว ในตอนนี้เขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นแต่ผ่านการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของซานโตสไปแล้วเกือบ หนึ่งร้อย เกมโดยเฉพาะในซีซั่นล่าสุดที่เจ้าตัวระเบิดฟอร์มเทพกดไป ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามไปเพียงแค่ สิบ นัด สิ่งที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเกมบิ๊กแมตช์ของลีกบราซิลระหว่างทางโครินเธียนส์และซานโตสซึ่งลงเอยด้วยผลเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ หลังเกมดังกล่าวทางมิลตันเนเวสผู้ดำเนินรายการทีวีชื่อดังของบราซิลก็ได้หลุดพูดออกอากาศระหว่างการจัดรายการซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก เมื่อคืนวันก่อนโคริเทียนส์รอดพ้นความพ่ายแพ้จากทีมเด็กของทางซานโตสไปได้แบบหวุดหวิดเลยนะเนเวสกล่าว คนที่โดดเด่นที่สุดก็คือมาโกเลโอนาร์โดที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลไอ้หมอนี่มันคือนิวโรมาริโอชัดๆอย่างไรก็ตามมันยังไม่มีการยืนยันออกมาว่าคำพูดดังกล่าวของทางเนเวสนั้นเป็นเพียงการพูดล้อเล่นหรือมีข้อเท็จจริงใดๆมารองรับหรือไม่อย่างไรแต่หากเราย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางเวโรโซอีกหนึ่งนักข่าวของทางบราซิลก็ได้เปิดเผยกับทางแบนทีวีว่ามาร์กอส เลโอนาร์โดได้ถูกขายให้กับสโมสรในประเทศอังกฤษไปแล้วและเขากำลังจะย้ายไปที่นั่นแม้จะไม่มีการระบุชื่อของสโมสรดังกล่าวออกมาก็ตามที แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ